สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS คลิปนี้ จะ สอนการ สร้างจุดสุ่มนะแล้วก็เอาจุดสุ่มนั้นไปสกัดค่า raster นะจากนั้นก็ save raster save จุดนะครับที่สกัดนั้น ให้เป็น shapefile นะ เราดูกันนะ ทีนี้นะฮะเรามี เรามีข้อมูล DEM อยู่ ของจังหวัดพิษณุโลก แล้วเรามีข้อมูลขอบเขตจังหวัดอยู่ เราต้องการสร้างจุดสุ่มให้อยู่ในขอบเขตจังหวัดนี้นะ จากคลิปก่อนๆเนี่ยเราก็พัฒนาฟังก์ชันมา หมดแล้วนะว่า เราพัฒนาฟังก์ชัน random นะครับ เราบอกว่าเราต้องการ ห้าสิบ จุดนะ โอเค ห้าสิบ จุดนะครับ แล้วจากนั้นพอสร้างเสร็จก็ให้ add เข้าไปนะครับ add เข้าไปตรงนี้ นะ สร้างสร้างเสร็จก็ add เข้าไปนะฮะแล้วทีนี้ เราก็ได้จุดเหล่านั้นนะครับในรูปของ point geometry นะซึ่งได้อธิบายใน คลิปก่อนๆนี้ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเซฟค่าที่สกัดนะครับใช้ list point พวกนี้สกัดค่า DEM นะฮะสกัดค่า DEM แล้วจากนั้น ในคลิปนี้นะครับมีการเพิ่มมาตรงนี้ก็คือว่า เราจะทำการ เพิ่มนะครับเพิ่มรายละเอียดของหัว field นะฮะ ของ field ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นจากตอนก่อนหน้านี้จะมีแค่ ไอ ดี ทีนี้เราก็จะมีค่า x coordinate y coordinate แล้วก็มีค่า DEM ที่สกัดได้ หรือค่า raster ใดๆที่สกัดได้นะ สร้างเข้าไปผ่านทาง data provider นะแล้วจากนั้น เราก็ทำการอัปเดตค่าสกัด ไอค่าที่สกัดได้นะเราก็จะอัปเดต เข้าไปนะครับ สกัดได้โดยใช้ sample ตัวนี้ เราก็จะอัปเดตเข้าไป แล้วจากนั้นเราก็จะ add ด้วยนะครับในลักษณะของ virtual file ก็คือเป็นอยู่ใน memory นะ add เข้าไปแล้วเราลองเปิดเปรียบเทียบกัน ดู แล้วนอกจากนั้นยังมีบรรทัดเนี้ยบรรทัดเนี้ยนะที่บอกว่า เราจะ write ไฟล์นะครับไปเก็บ write ไฟล์ไปเก็บ เดี๋ยวเราขอ delete ก่อนนะครับ ขอ delete ก่อน ขอ delete อันเก่าทิ้งนะฮะ แล้วจะได้เห็นว่าบรรทัดเนี้ย มันไหลไปได้เราก็เลือกผ่านให้ถูกนะอันนี้ผมตั้งไว้ก่อนละ แล้วก็ชื่อมันจะเป็นชื่อตัวนี้ .shape นะครับ แล้วก็ format ก็คือ esri shapefile ตรงนี้นะฮะ เราใช้อะไรเราใช้ vl เนี่ย .crs นะอันนี้ vl อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็น coordinate system เรา write ตรงนี้เป็น shapefile นะครับ โอเคไอ้ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นส่วนการเรียกใช้นะครับ เรียกใช้ฟังก์ชันที่เราสร้างด้านบน โอเค เดี๋ยวเราลองรันดูก่อนนะฮะว่ามันให้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง นี่ นะครับ อันนี้คือจุดสุ่มที่สร้างขึ้นมานะฮะ แล้วทีนี้มันสร้างมา สอง อันอย่างเงี้ย อันแรกเนี่ยคือ random point คือสร้างจุดธรรมดา ซึ่งคลิปแรกๆเราได้เปิดดูแล้วมันจะมี ไอ ดี อย่างเดียวนะ ไอ ดี อย่างเดียว แต่ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้ง ไอ ดี มี x coordinate y coordinate แล้วก็มี dem อัปเดตผ่าน data provider นะครับ ในโค้ดนอกจากนั้นเรายังไปดูนะ มีผลลัพธ์ของเราอยู่ก็คือ ตรงนี้นะก็คือ shapefile ที่สร้างเพิ่งสร้างเลยนะ สิบเจ็ด สิบสาม เนี่ยนะสร้างมา shapefile นะเราสามารถใช้ shapefile เนี่ยเอาไปทำอะไรก็ได้นะฮะที่เราจะวิเคราะห์ต่อนะครับ เรา add นะฮะจากตรงนี้เพิ่มเข้ามา เราลองมาดูว่าโครงสร้างเป็นไงอันนี้เป็นถาวรนะที่เราเซฟลงไปก็จะมีข้อมูลตารางอยู่นะครับแล้วก็ข้อมูล DEM นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นหนึ่งสมมุติว่าเรามีข้อมูลฝน ข้อมูลอุณหภูมิ ข้อมูลความชื้นเนี่ยนะเราก็สามารถสกัดได้ แล้วเก็บเป็นช่วงเป็นจะเก็บในเป็น shapefile ก็ได้นะครับ หรือจะเก็บเป็น text file ก็ได้แล้วแต่เรานะครับโอเคโค้ดตรงนี้นะฮะมันก็จะ loop นะครับ แล้วก็สกัดค่า แล้วก็จากนั้นก็อัปเดต geometry set attribute ก็คือ geometry นี่เป็นแผนที่นะครับ set attribute อันนี้เราเล่นกับ point ก่อน ซึ่ง point นี่มันง่ายนะ ทีนี้ถ้าเราจะทำเรื่องลาย สร้างลายสร้าง polygon เนี่ยมันก็จะมีพื้นฐานจาก point นี่แหละนะครับ เวลาเราสร้าง polygon เราก็ polygon ก็เกิดจาก point หลาย ๆ จุดนะฮะ บิวมาเป็นใช้ฟังก์ชันนะฮะบิวมาเป็น polygon นั่นเองลายก็เกิดจาก point นั่นเองนะหลังจากนั้นในบรรทัดนี้เราก็อัปเดต data provider โดยการโดยการ add feature นะครับ แล้วก็อัปเดต extent อัปเดตขอบเขตของแผนที่นะแล้วก็ add อันนี้ add virtual เข้ามานะครับ อันนี้ก็ save โอเคครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เยอะมากนะครับ จะสร้างไฟล์ใหม่อะไรเงี้ย เราสามารถใช้กระบวนการนี้ได้เลยอันดับแรกเราก็ต้องสร้างตรงนี้นะครับ สร้างเนี่ยสร้าง data provider data provider แล้วก็สร้าง attribute นะครับ หรือว่าหัว field เนี่ยเป็น QGIS field แล้วก็สร้าง ไอ ดี x coordinate y coordinate dem โดยชนิดของข้อมูลนะฮะ ถ้าเป็น ไอ ดี ก็เป็นจำนวนเต็ม ถ้าเป็น x coordinate y coordinate ก็เป็น double หรือทศนิยมหลายตำแหน่ง แล้วก็ในส่วนของ dem เนี่ย เราก็เอาให้มันเป็นทศนิยมหลายตำแหน่งนะครับ ตรงในส่วนบรรทัดแรกนี่ก็จะเป็นการสร้างนะ อันนี้แบบแบบ memory นะครับ เราสร้างแบบ memory ก่อน จะ add มาตรงนี้ก็ได้ไม่ add ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นการสาธิต add เข้ามา แล้วเพื่อจะเปรียบเทียบกับไอตัวแรกเนี่ย random point เนี่ย random point เราก็สร้างเป็น memory เหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านบนนะด้านบนในส่วนของ random point ตรงเนี้ยเราก็สร้างกันแต่รายละเอียดมันไม่ไม่มีไม่เยอะนะครับ เพราะเราเราเอาแต่ ไอ ดี อย่างเดียว สร้าง ไอ ดี อย่างเดียวนะครับ แต่ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยเราสร้าง สี่ คอลัมน์เลยนะครับ สี่ field แล้วก็อัปเดตนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ